ติดตั้งรีโมทกดปุ่ม Start Smart Key นะครับ TOYOTA VIGO นะครับ กดที่ปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ จะได้ไฟ เอ ดี ซี วิทยุนะครับ กดอีกหนึ่งครั้งนะครับ จะได้ไฟ on เช็คระบบแผงหน้าปัดนะครับ ถ้าไม่ต้องการสตาร์ทนะครับ ก็กดปุ่มหนึ่งครั้งนะครับ ระบบก็จะปิดลงนะครับ ถ้าต้องการสตาร์ทนะครับเหยียบเบรก กดที่ปุ่มหนึ่งครั้ง เครื่องยนต์ก็จะสตาร์ทติดนะครับ ถ้าต้องการดับเครื่องนะครับเหยียบเบรกค้างไว้ กดที่ปุ่มหนึ่งครั้ง เครื่องยนต์ก็จะดับลงนะครับ คันนี้ติดพร้อมฟังก์ชันเสริมนะครับ กรณีที่เราเดินห่างจากตัวรถในระยะ สามถึงห้า เมตรนะครับ รถก็จะล็อกเองอัตโนมัตินะครับ จะมีเสียงสัญญาณและไฟเลี้ยวกระพริบนะครับ ว่ารถล็อกนะครับ เดินเข้ามาใกล้เราก็จะปลดล็อกให้นะครับ จะมีไฟเลี้ยวกระพริบนะครับ สั่งล็อกที่รีโมทก็ได้นะครับ สั่งคลายล็อกนะครับ ฟังก์ชันสั่งสตาร์ทด้วยรีโมทนะครับ หลังจากล็อกรถไปแล้ว สิบห้า วินะครับ กดรูปรถค้างไว้นะครับ เครื่องยนต์ก็จะสตาร์ทติดครับ มีเสียงตอบรับมา สาม ครั้งนะครับ ว่ารถสตาร์ทติดนะครับ ภายใน สิบถึงสิบห้า นาที ถ้าเราไม่กลับมาที่รถเครื่องยนต์ก็จะดับลงเองนะครับ สั่งดับเครื่องด้วยรีโมทกดที่ปุ่มรูปรถค้างไว้นะครับ ระบบก็จะปิดลงนะครับ